สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลบลไซงามค่ะ เป็นประจำเช่นเคยสำหรับรายการ Asean Vision ในช่วงแรกนะคะ เราจะไปติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในภูมิภาค ในสรุปข่าวอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยและนักประดาน้ำทั้งของไทยและสปป.ลาวยังคงช่วยกันทำงานอย่างหนัก ท่ามกลางลำน้ำโขงที่เชี่ยวกราก เพื่องมหาร่างของผู้โดยสารสายการบินลาวแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ QV 301 เส้นทางกรุงเวียงจันทร์ถึงเมืองปากเซ ที่ประสบอุบัติเหตุตกกลางแม่น้ำโขง เนื่องจากสภาพอากาศแปรปรวนเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยตัวแทนจากสายการบินลาวออกแถลงการชี้แจงสาเหตุของเครื่องบินตกว่า ขณะที่นักบินเตรียมนำเครื่องร่อนลงสู่สนามบิน ที่ฝั่งเมืองพลทองตรงข้ามเมืองปากเซ สภาพอากาศนั้นแปรปรวนอย่างหนักทำให้เครื่องบินเสียการควบคุมและตกลงในแม่น้ำโขง โดยยืนยันแล้วว่าผู้โดยสารและลูกเรือรวม 49 คนไม่มีผู้รอดชีวิต ขณะที่สายการบินแถลงพร้อมรับผิดชอบความสูญเสียที่เกิดขึ้น หน่วยงานด้านการควบคุมพายุและน้ำท่วมแห่งชาติของเวียดนาม ประกาศเตือนประชาชนให้เตรียมรับมือกับภาวะน้ำท่วมฉับพลัน จากอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นนารี ที่พัดถล่มพื้นที่ชายฝั่งทางภาคกลางของประเทศ ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันอังคารที่ 15 ตุลาคม และแม้พายุจะอ่อนกำลังลงแล้ว แต่ก็สร้างความเสียหายอย่างหนักโดยที่เวียดนามมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างไม่เป็นทางการ 7 ราย และมีจำนวนผู้ไร้บ้านมากกว่า 5,000 คน อย่างไรก็ตามนอกจากพัดถล่มเวียดนามแล้ว อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นนารี ที่พัดถล่มฟิลิปปินส์ไปเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ ก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยสำนักภัยพิบัติแห่งชาติรายงานว่ามีชาวฟิลิปปินส์เสียชีวิตอย่างน้อย 13 คน จากอิทธิพลของพายุลูกนี้ สำนักงานภัยพิบัติแห่งชาติฟิลิปปินส์รายงานสรุปความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 7.1 ริกเตอร์ ทางตอนกลางของประเทศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย 93 คน โดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างหนักและมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากที่สุด คือเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญเช่นเมืองเซบู และชายหาดบนเกาะโบฮอล ฆ่าชีวิตชาวพื้นเมืองและนักท่องเที่ยวไปถึง 77 ราย นอกจากนี้แผ่นดินไหวยังสร้างความเสียหายต่อศาสนสถานที่สำคัญ อย่างบาซิลิกามินอเรเดลซานโตนิโนในเมืองเซบู ซึ่งเป็นโบสถ์คาทอลิกที่ใหญ่ที่สุดในฟิลิปปินส์ รัฐบาลชาติตะวันตกอาทิอังกฤษฝรั่งเศสสหรัฐและออสเตรเลีย ประกาศเตือนพลเมืองของตนให้ใช้ความระมัดระวังอย่างสูงสุดในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศพม่า หลังเกิดเหตุระเบิดขนาดเล็กขึ้นหลายระลอก รวมทั้งเหตุระเบิดที่โรงแรมเทรดเดอร์ในนครย่างกุ้ง ส่งผลให้สตรีชาวอเมริกันได้รับบาดเจ็บเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยผู้สังเกตการกล่าวว่าเหตุระเบิดขนาดเล็กมุ่งเป้าไปที่การสร้างความหวาดกลัว และบั่นทอนความพยายามของรัฐบาลประธานาธิบดีเต็งเส่งในการปฏิรูปประเทศ ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีกลุ่มใดแสดงความรับผิดชอบ ด้านนักวิเคราะห์ด้านการเมืองมองว่าการสร้างความไม่สงบต่างๆ จงใจดิสเครดิตรัฐบาล และทำให้นานาชาติรู้สึกไม่เชื่อมั่นพม่า โดยเหตุการณ์ระเบิดรายวันเกิดขึ้นในช่วงที่พม่ากำลังจะเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ในช่วงปลายปี และการเตรียมความพร้อมเป็นประธานอาเซียนในปีหน้า หนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ไทมส์รายงานว่าการสำรวจขององค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มีอัตราการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูงที่สุดในบรรดา 10 ชาติอาเซียน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ปริมาณ 7 ลิตรต่อคนต่อปีทั้งนี้แอลกอฮอล์มีบทบาทอย่างมากต่อสังคมของชาวสปป.ลาว จากปัจจัย 2 ด้าน คือการเป็นพื้นที่เกษตรกรรม มีวัตถุดิบที่สามารถผลิตเป็นแอลกอฮอล์ได้ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือข้าวโพด ขณะที่ปัจจัยที่ 2 คือความนิยมในการจัดเทศกาลรื่นเริง โดยชาวลาวจะสังสรรค์ทั้งปีใหม่สากล ปีใหม่จีน เวียดนาม และลาว และยังมีเทศกาลแข่งเรือรวมถึงเทศกาลบุญที่จัดขึ้นตลอดทั้งปีอย่างไรก็ตามผลเสียจากการเป็นยอดนักดื่มของชาวลาว คือยอดอุบัติเหตุทางท้องถนนที่เพิ่มขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยในปี 2555 สถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนทั่วประเทศสูงถึง 6,541 ครั้ง ทำให้มีผู้บาดเจ็บ 1,191 คน และเสียชีวิตมากถึง 888 คน ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งของชาวมุสลิมในภาคใต้กันค่ะ